ลักษณะของต้นทองอุไรนะคะ ลำต้นก็จะมีลักษณะแตกแบบนี้นะคะ แล้วก็สีของลำต้นก็จะมี สี สีเหลืองออกน้ำตาลน้ำตาลค่ะ แล้วก็จะมีรอยแตกนะคะ บริเวณลำต้น ต้นทองอุไรนะคะ จะเป็นลักษณะของไม้พุ่ม มีความสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตรค่ะ ลำต้นนะคะ ก็จะตั้งตรง ส่วนใบนะคะ เป็นใบ ใบประกอบคล้ายกับขนนกสองชั้นค่ะ ลักษณะของใบนะคะ ใบจะมีรูปร่างเป็นรูปไข่ ฐานใบนะจะเป็นใบใบสอบค่ะ ขอบใบนะคะ ก็จะจัดเป็นซี่ฟัน ปลายแหลม เนื้อใบนะคะ ก็จะบางคล้ายกับกระดาษค่ะ ดอกนะคะ ก็จะออกเป็นช่อแบบนี้เลยค่ะ ลักษณะของดอกก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ สวยมากเลยค่ะ หรือเขาเรียกอีกแบบนึงก็คือ ดอกช่อดอกช่อกระจับค่ะ นี่คือภาพโดยรวมของต้นทองอุไรนะคะ